อันนี้คือเราดูมาเยอะแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยคือของ Bangkok Asset เขามีแบบแบบที่เขาทำให้ละคือเราดูมาทั้งแบบที่แบบบ้านขายขายตามสภาพกับบ้านพร้อมพร้อม renovate อะไรเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยเราชอบแบบ renovate มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราไม่อยากไปทำใหม่อะไรเงี้ยสวัสดีค่ะชื่อซีนะคะซื้อบ้านกับ Bangkok Asset ค่ะหมู่บ้านชัยพฤกษ์ค่ะกับคุณนุ่นค่ะ ก็นานแล้วเหมือนกันค่ะ คือตอนแรกก็ดูดูมาหลายปีแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก่อนหน้านี้ก็แบบว่ายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าเราอยากซื้อเป็นเงินสดมากกว่าอะไรเงี้ย เคยก็คือไปดูมาเหมือนกันค่ะแต่ทีนี้อย่างบ้านมือหนึ่งแล้วแบบกับงบที่เราตั้งไว้ใช่ไหมคะเขาก็เข้าไปไกลอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันอยู่ในซอยลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับอันเนี้ยที่เรามาเลือกอ่ะก็คือเข้าไปไม่ลึกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำเลก็โอเคแล้วขนาดบ้านก็ใหญ่ แล้วคือมันพอดีทุกอย่างลงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเราดูมาเยอะแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือของ Bangkok Asset เขามีแบบแบบที่เขาทำให้ละคือเราดูมาทั้งแบบที่แบบบ้านขายขายตามสภาพกับบ้านพร้อมพร้อม renovate อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยเราชอบแบบ renovate มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราไม่อยากไปทำใหม่อะไรเงี้ยก็คุยกับคุณนุ่นตลอดเลยค่ะเขาก็คือว่าถามก็ถามมีอะไรก็ถามได้ตลอดอะไรเงี้ยเขาก็ให้คำปรึกษาตลอดแล้วแบบบางกอกเขาก็มีบ้านเยอะใช่ไหมพออันนี้มาใหม่ก็ถามตลอดอีกอะไรเงี้ยคือบ้านเขามีเยอะจริงๆแล้วทีเนี้ยพอเราเอาไปให้แม่ดูคือแม่เขาชอบทำเลตรงนี้แหละระหว่างทางเข้าไปก็มีพวกร้านสะดวกซื้ออะไรเงี้ยคือแล้วจากป้อมยามเข้าไปตัวบ้านอ่ะไม่ไกลอะไรเงี้ยค่ะก็คือมันก็โอเคอะไรเงี้ยแล้วตัวบ้านก็ใหญ่และพื้นที่บ้านก็กว้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ถึงจะเป็นบ้านมือสองอะค่ะแต่ว่าเซลล์ก็ให้บริการดีอะค่ะก็คือว่า เราอย่าปิดกั้นตัวเองค่ะว่าถึงจะเป็นมือสองแล้วมันจะแบบไม่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราเปิดใจมาดูสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบว่าอาจจะประทับใจกลับไปก็ได้ ค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ